โอเคครับ อยู่กับผม LRO ในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ผมรีวิว Cony กองเชียร์ ร่าง 9 ดาวให้เพื่อนๆดูกันนะ โอเค เดี๋ยวผมก็ แบบไปรีวิวใน PVP ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แล้วก็ เป็นสายว่องไวธาตุน้ำนะ ตัวนี้ skill ก็เป็น skill buff นะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ แล้วก็ skill 2ของมันก็เป็นการโจมตีทะลุอมตะ แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000% ลงในพื้นที่ ลดพลังโจมตีของศัตรู 50% นะ ตัวนี้เป็นสายว่องไวนะ เป็นธาตุน้ำ เกียร์ที่ผมใส่ก็ให้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ กระทาคริสต์มาส โล่แห่งการปกป้อง แล้วก็กระดิ่งลดแร่นะครับ เดี๋ยวผมไป รีวิว skill คร่าวๆให้เพื่อนๆดูกันนะใน stage หลักนะ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มตู้กาชาครบรอบ 9 ปีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมารีวิว skill คร่าวๆให้เพื่อนๆดูกันนะ มา โอเค skill คร่าวๆของมันนะ มาดูกัน skill แรกนะ skill แรกเป็น skill buff skill buff นะ นี่ ไอ้ skill ที่กระโดดไปเป็น skill 2นะครับ โอเค skill ก็ออกแบบสวยงามเลยนะ Ranger ตัวแจกฟรีครบรอบ 9 ปีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยว ผมจะไปเล่น PVP ให้เพื่อนๆดูกันนะว่ามันจะใช้งานดีแค่ไหนนะ แล้วก็จะไปสุ่มกาชาครบรอบ 9 ปีกันนะ ว่าตัวไหนยังใช้งานดีอยู่นะ ในตู้กาชาครบรอบ 9 ปี อันนี้ผมก็จะ เล่นให้ดูสัก 2 ตานะครับ มาเจอทีมแรกก็เจอคนไทยเลยนะครับ ทีมนี้ก็ตึงอยู่ วันนี้ผมมาเล่น PVP วันศุกร์นะ ทีมนี้ก็มีตัวบินด้วยนะครับ ผมขอไม่ตีตัวบินแล้วกัน เพราะผมไม่ได้จัด มาเจอทีมนี้เลยละกัน ทีมนี้ก็มีเอมิเลียกับเลมนะ ตัวโหดด้วย มาทีมแรกเลย ไปเลย ปล่อยตัวไปนะ มาดูกันว่า Cony กองเชียร์ 9 ดาว ตัวแจกฟรีของเดือนนี้มันจะโหดแค่ไหนกันนะ เพื่อนๆก็สังเกต Cony 9 ดาวกันนะครับ มันก็คอย ยืน buff ให้เพื่อนอยู่นะ แล้วก็เป็นตัวพาเพื่อนวิ่งไวด้วยนะ โอเคเราก็ปล่อยตัวไปนะครับ มา เราก็ปล่อยตัวไป โอเค ฝั่งเขาพัดมานะ โอ้โห เรา อัดบ้านเลยนะครับ โอ้ย Cony ติดความสามารถ hyper ของพวกตัวเอมิเลีย โอเค ตานี้เราน่าจะชนะนะ เพื่อนๆก็สังเกต Cony กองเชียร์นะ มันก็ยังยืนได้แล้วก็ช่วยทีมได้อยู่นะ เป็นตัวแจกฟรีของเดือนมีนาเลยนะครับ เดือนมีนาคมฉลองครบรอบ 9 ปี ก็เป็นตัวแจกฟรีที่ใช้งานได้นะ แล้วก็ใช้งานดีด้วยนะครับ แล้วตัวเกมก็แจกทุกวันนะ Cony เป็นร่างอันต้าแจกมาให้เพื่อนๆมาตีบวกกัน เป็นร่างแม็กกันนะครับ ก็ชนะไปนะครับตาแรก เดี๋ยวพวกเราก็ถ้า รีวิวตัวนี้จบก็ไปสุ่มกาชา ตู้กาชาครบรอบ 9 ปีนะ อันนี้ก็มาเจอทีมนี้นะ ตึงเลย ไปสุ่มตู้กาชาครบรอบ 9 ปีเอากบ 9 ดาวกันนะครับ ผมก็เหลือ 10 ครั้งนะ เหลือ 10 ครั้ง มา ปล่อยตัวไปเลย Cony ก็ยังยืนได้อยู่นะครับ ยืนบัฟเพื่อน โอเค เว้ยบอทกดน้ำแข็งมา Cony ยืนบัฟให้เพื่อนอยู่นะครับ แล้วก็ ใช้ skill 2มัน นี่ เป็นตัวแจกฟรีของเดือนนี้เอามาใช้งานได้นะครับ เล่นได้ ทำเป็น 9 ดาวก็ดีนะ ก็ได้ของรางวัลด้วย โอ้โห บอทวันนี้บอทวันศุกร์มันจะโหดโหดอยู่นะ โหดเลยแหละ มา Cony ร่าง9ดาวก็ยังยืนอยู่กองหน้านะ นี่ โอเคก็ชนะไปนะครับ ตาที่2 ไปเดี๋ยว ก็จบการรีวิว Cony ไว้ ประมาณนี้นะแล้วก็เราก็จะไปสุ่มตู้กาชา ฉลองครบรอบ9 ปีกันนะ อันส่วนตู้นี้ก็มีตู้เพิ่มโอกาส มาใหม่นะเป็นตู้เพิ่มโอกาสตอน 10 โมงเช้านะ ของวันศุกร์ก็เป็นตู้เพิ่มโอกาสแซลลี่พิชเชอร์แล้วก็มูนเคเชอร์มือหนึ่ง ก็ดีเลยนะ แต่ ขอให้เพื่อนๆเก็บพวกตั๋ว ruby ไว้ดีกว่านะครับเพราะเดือนหน้าเป็นเดือน collabo นะ คนที่อยากได้ก็สุ่มได้นะครับเป็นตัวใช้งานดีมาก โอเค เราจะมาสุ่มตู้กาชาครบรอบ9 ปีกันนะ ผมก็เหลือประมาณ 10 ครั้งนะถึงจะได้กบ9 ดาว เนี่ย เหลือประมาณ10 ครั้งได้กบ9 ดาว เราจะไปสุ่มกันเลย ว่าตัวไหนมันยังใช้งานดีอยู่นะครับในตู้ฉลองครบรอบ9 ปี รอบแรกนะ มาตัวนี้ย่อยนะ ตัวนี้ย่อยตัวนี้เก็บไว้นะครับ ตัวนี้ย่อยนะครับตัวนี้ย่อย ตัวนี้ย่อยโอเค รอบแรกนะครับรอบที่2ตัวนี้ย่อยนะครับตัวนี้ย่อยนะ ตัวนี้ย่อยนะ ตัวนี้เก็บไว้นะครับ ตัวนี้ย่อยนะครับ ตัวนี้เก็บไว้นะครับ โอเค รอบที่3ตัวนี้ย่อยนะครับ ตัวนี้ย่อย ตัวนี้ย่อยนะ ตัวนี้ก็ย่อยนะครับ ตัวนี้ก็ย่อย ตัวนี้ก็เก็บไว้ก็ได้นะเอาไว้เล่นในหอคอย โอเค รอบที่4ตัวนี้ย่อยนะหรือไม่ก็เพื่อนๆก็เก็บไว้ตีบวกเอา5 รูบี้ก็ได้นะหรือไม่ก็ เอาไว้ทำ P100 นะตัวนี้เป็นตัวให้จับใน stage พิเศษเป็นร่าง ultra นะเพื่อนๆก็เก็บร่างธรรมดาไว้ทำ P100 ก็ได้ ตัวนี้ก็ย่อยหรือเก็บไว้ก็ได้นะตัวนี้ตัวนี้ย่อยตัวนี้ย่อย ตัวนี้ก็ย่อยนะครับตัวนี้ก็ย่อยโอเค รอบที่5ตัวนี้เก็บไว้นะครับ ตัวนี้ย่อยตัวนี้ก็ย่อยตัวนี้ย่อยตัวนี้ก็ย่อย ตัวนี้ก็ย่อย โอเคสำหรับผมนะ เพื่อนๆจะคิดยังไงก็อันนั้นแล้วแต่เพื่อนๆนะไอตัวนี้เก็บไว้นะครับใช้งานดี ตัวนี้ย่อย ตัวนี้ก็ย่อยตัวนี้เก็บไว้นะครับ ตัวนี้ย่อย ตัวนี้ก็เก็บไว้ก็ได้หรือก็ย่อยก็ได้นะครับเป็นความสามารถตัวหนึ่งนะตัวนี้ โอเค ตัวนี้เก็บไว้หรือไม่ก็ย่อยก็ได้นะ ตัวนี้เก็บไว้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เก็บไว้ ตัวนี้ย่อย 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 โอเค ตัวนี้เอาไว้ทำ P100 ก็ได้ ตัวนี้เก็บไว้นะครับ ตัวบัฟสะท้อน ตัวนี้เก็บไว้นะ ใช้เอาไว้เล่นผ่านด่านหอคอย ตัวนี้ย่อยนะครับ ตัวนี้ย่อย ตัวนี้ย่อย ตัวนี้เก็บไว้เป็นตัวกันบินนะ ตัวนี้เก็บไว้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ย่อย ตัวนี้ย่อย ตัวนี้เก็บไว้นะครับ ตัวนี้ย่อยนะครับ โอเค รอบสุดท้ายแล้ว ตัวนี้เก็บไว้เลยนะครับตัวนี้ผมยังไม่เคยมีเลยนะ เป็นตัวบินที่เก่งมากเลยนะ ตัวนี้ที่ยังหาได้อยู่ ตัวนี้ก็เก็บไว้นะครับ ตัวนี้ย่อยนะ ตัวนี้ย่อย ตัวนี้เก็บไว้นะครับ ตัวนี้ย่อย โอเค เดี๋ยวสุ่มให้หมดเลยนะ โอเค ตัวนี้เก็บไว้นะครับ ตัวนี้เก็บไว้ ตัวนี้เก็บไว้ ตัวนี้ย่อย ตัวนี้ย่อย ตัวนี้ก็เก็บไว้หรือทำ P100 ก็ได้ ตัวนี้มารอบสุดท้าย ตัวนี้ย่อยนะ ตัวนี้ย่อย ตัวนี้ย่อย ตัวนี้ย่อยนะ ตัวนี้ย่อย ตัวนี้ย่อย โอเค ไปรับกบ9ดาวกันนะ นี่ ได้กบ9ดาว กบอันต้า แล้วก็กบไฮเปอร์นะ นี่กบอุลตร้า นี่กบ9ดาวนะครับ ได้มาแล้วโอเค คลิปนี้ผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวConyเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็มาเอากบ9ดาวกันนะครับ ในภารกิจของเดือนนี้กันนะ ก็กบ9ดาวที่เขาให้ ก็ให้ทำภารกิจก็ให้สุ่มตู้กาชาฉลองครบรอบ9ปีครบ20ครั้งนะครับ ถึงจะได้กบ9ดาว ตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้กบ9ดาวกันหมดแล้วแหละมั้ง โอเคนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ